เอามาเชโน่เมย์ยังบม่ได้บอกใช่ไหมเขาไม่ได้บอกเอ๊ะมาวัดเลยตอนอยู่เพื่อนเพิ่นมีแต่นอนเนาะตอนมาอยู่เชโน่เพิ่นเฮ็ดเวียกะเพาเพิ่นชีเฮ็ดได้ไๆเนาะไปเบิ่งคนเมย์ไม่ได้บอกเลยได้ค่ะไม่บอกเลยไปเบิ่งคนสวยเออะไปเฟิงคนสวยเพิ่นจะเป็นอะไรเนาะไปเบิ่งชาวตตีดอยู่กับพายเมย์ฮะตตีดนะอาตตีดไปใช้เอฟซีถามเอฟซีถามเอฟซีบอกเขาใจอธิบายนี่เมย์ นยันอาวอิตติเรามาหงนเออเรามาเฮดเวียกเออสากมาฮดเวียไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮดเวียกยังเนดวียกยังนเพิ่นเฮดเวียกก็ไเพิ่นค่อยมีเวลาช่ว่าที่ว่าที่ว่าที่ยัมาฝึกงานฝึกงานก่อนงานกับเมีย หลังจากที่ฝึกงานนอนมาดนแล้วก็สิมาเห็ดเพียงเพื่อนยู่เพื่อนเทียนไม่ไเห็นยังเดย์มาเนี่มาป้ายเพื่อนอยู่กับหญ้าเพื่อนเป็นอะไรเออมาอยู่เพื่อนเพ่นกับเชีางยี่ดอกเออบาเคยอยู่เพื่อนตลาดตลาดดงเห็นกับอลิตาเป็นผู้จัดการแล้วบาเนี้ให้อลิตมาตลาดเชโนบาเนี้บมาเนี่ตึ้งแล้วเปิดมาเนี่ยมาเพเด็กก็ไปอิงอะไรไปอิงไปคาบียดเดยเพื่นมีแต่ใส่ถ่ายอยู่ใช่เหรอ

มเปบ่อนมันโมเมนต์ได้คนละสื่อราคจะดีวัดบ่่กันยาแค่ปวดที่บฟีเน๊กบฟีน๊ีทุกคนตลาดอันนี้แหละอลิโยสปเออเพิ่นเอสปีเย่เห็นฟุดบอหติเออสีนเดต จมปนเกินรนักนักน็กยาน็กนกนี่แหละประมาณนี่แหละประมาเมื่อสกยาลืมมาด้ได้ด้ยังน็กยังยังสุกย่าเออน็กนกบูบูประมาณนี่แหละเออเขาทำสเองน้องนเด้อบนี้แบนี้สันี่นกัี่แลลูก ยายังก็เออเยายน,น,นั่เอง้อเออแนกๆฟูฟนี่แหละบูบูประมาณนี้แหละทานมอสจูเองบูฟินเนกลูกปักแตซาบลูฟินเนกบลูสเลยมาบึงว่าสาวตาตีจะทำหน้าอย่างไรเออ,อซื้อเลยหันันได้ยังบองโอ้ยเบิดไป,ไปทาีานำทาเขาตอนนี้เขาอยู่ในตลาดเซโน าีเาไปาีทเาทั้งคุณจะมีอีกทางหนึ่งนเป็นอั้นเป็นตลาดซา้างเนสีโทรศัพท์บ่แม่แนวโทรศัพท์ฮะเคยเห็นจักเสือเบ็ลายยังไงยังไง่านทำม่นีนา ขี่เขาเลโขทัายอะไรเนาะขายแต่งานเน่ยแมลเนี่ยเซนเราเคยเข้ามาขี่เขาเจืจอิงเนาะเนี่ยมันโงอทธนอะไรก็ได้นี่ทุกคนนี่คือตลาดเซโนตลาดใหญ่เนาะตลาดใหญ่ขามาเคาับเป็นอันนี้เข้าขี่รถใหญ่เขามาเลยทุกคนขี่เขาเลยดิโซน ทางด้วยคันาไมเคยขัมาสได้หมนี่บอทางนี้ทางนี้ทางนี้ยังรออยู่ยังรออยู่อันนี้จะเป็นทางล่างบ่นใครอันนั้นแหละใครเสือผาจะกครเสือผาจะคีนแถวทางล่างนี่บอกเขาเห็น มบริขอมาเด้นี่บอไหมอันนี้บ่ลงไปลงไปลงไปสิไปหาจ้ดรถลุดลุดหลุดหอนแล้วหอนแล้วหอนแล้วซาตีบจิตลองลองสิบตจัตถิก ดีเมซี่ยมพอมามาวัดแถวนี้วัดวัดันทานวัดไยง้ระพุีน้องน้อยเ่เ่ไอเมานี่ว่านไปในม้งมามาใช่ไหมอลิชาตติี้อพวยเอาหนาอิาตติกันเลย

นี่เป็น้องแฟตีนาะน้องแฟนอาลิสเปิดโตเลยคุณบอก <c oughs> เปิดโตเลยว่าอมาททางเลยว่านมาอย่น้ำยาต <c oughs> ้อนเลยโอ้ยเสยหายตเสียหายรป้ามือพ่อข้าวมออกนไม่ได้ถึงหูเห็น <c oughs> ไม่ดออดนงยั้งลูกสาว ก็คือเครื่องปั้นดีสวยเพื่อนอุหูมราคาเท่าไดรนี่ฮะเท่าไร่กับบอาเท่าไดรเก่าหาร้อยก้อยกร้ถวนเลยหก้อยบาอันนี้แหละซาาตีอันนี้แหละซาาตีบอกบอกเอสซีเนี่ยเราจะฟังบิ้งมีอมาอยู่นี่ มวอยู่เพื่อนเลยตื่นจังโมงนี่ตื่นจังโมงว่ะเพือยู่เพื่อนตื่น11:12ตื่นตื่หาโมมองตื่นหาโมมองอย่างเงาดีแหละดีแหละดีแหละปั๊บเด็ดละปั๊บสุดท้ายเด็ละยังอยู่ยังยังปั๊มที่หาอลิสทำตาตีเป็นยังไงเนาะเงียบเลยคลิปกระบอาลงเลยได้ทันทีเอาลงตัวนี้แหละตัวใดคลิปตัวใด อ้ยตัวเขียนเจสกีนตัวลักเขาเพิ่งผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วได้กวันกกยังหมวนอยู่นะมากลายเจ้าหน้าที่คิิปน้โอ้ยสามสิบปลายสามสิบเจ็ดปกรพายแนนค่ะนี่สาคนมี่ไม่ด้มาน้าไม่เป็นบมดเมาคานจัดสถานที่ให้โฆษณ ีแปงีแปงวนนี <gens> ้มันหัววาจให่นี่ย็อยู่บ่ขคางนะครจัดัจัดโชว์ไป้าน้เห็นเลยนะมันต่อกรแสบายดี้เบื่งคลิปเ่ดโอเอฟซีนี่ยตึ้งอย่าบอกตึ้งอยู่ึ่ไนตพ่อฟ เธอได้นนิใช่มันโมเป็นข้ามนอนเป็นเงินเออเอได้หนิฮะักเป็นได้น้อเปลี่ยนจากโมเปลี่ยนจากโมอ่ะะโมโมขมือสาวตึงอลยตีไปิบริกีีบรบรีตรงบรไรเรีบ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 บรบรีบรบบรีรีีรีบรีบดบบบรีอรีบรีี าอุ่นน้นเนสื่อยังไม่ดอกสื่อยังเครื่องปั้นป้าคนชิเอาไปพันปั่นมักตะกบและวน่นะปั่นมังตะกบอยู่หน้าปั่นมงตะกบนาปันนาันเกงเม่นเมนอาหารปัานนาป้าเดินทางคนขาย เาก็บไปนานี่สีอะารสไปาไนาเยท่ะ้อจีบลสานมาบอเาเปลยนบอกเราให้มาอย่าเ็บข้ออาี้ยนี่เละทักยเลยทักไทยเลยเอ้ยอตีอาอริสตาต้วผลบอจเมนาีอะไสัมผัสอะไรสัมผัม่ไหนึ่งสองสามสดีอลิสาติ สถานาโซนโนยังบอกวาลำทางลำทางมอยู่คำยาเอฟซีไทยองคมีได้ซ่าำซาบปเป็นเป็นได้เลยลองว่าพูดูเดีใครอเป็นอันนี้ก็ยูทูบเบอร์ปะจะยูทูบเบอร์วะน้องด้อยู่น้ำทะเลน้องก็เงียนเออมาถ้ามาอยู่เมืมอนีแหละเเนาะสยงเป็นี่งหรือเ่า อลิซดูบราอีกขั้นลูกว่ามึงลูกชาวพันชาวพันชาวพันก็จ้างว่เราจ้างพีดป่าวอะไรเราจ้ามาแบบบอไดบอกไอ้นี่เนาะเราได้นอนขดอยู่เมื่อกี้นี่นะเออนอนโบดมันเจ็บท้องอะไรเจ็บท้องวันนี้แต่ละมือก็หนังชิปตั๊กแดงขี่จักรยานอลิดเอาคืนนะเพิ่นทากระอับไม่หรอมาสิเอาลง พยายามอัพไลเถือแล้วแต่แบบอัพไ่ได้นเต็มนี่เลยทุกคนซีดเป็นตินีดเป็นแล้วเป็นไหมคะโบนูนเดฮะเดเดิเดเดิมเดิมดิมดิเดเอามเมเดิมเเเดิเดิมเดเอเเอามเกเ้าเดิเดิเมเดเดิมดมมเ ไม่ได้พังใส่จะเพื่อปะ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 ใส่ยังเลยพ่อเจ้าได้ใส่ใส่ยังไม่รูใส่ใส่ใส่ยังเลยสบายดีไอ่เอ้าไปเส่อะไรบ้างยังเนาะสอบาดไหมว่เบิ่งเลือกได้เด้อเลือกได้เด้อเอาตัวไหนเออซื้อให้แฟนมาหรือซื้อให้เมย์ ส <S <S ื่อไ่เท่าทีบอเซไเมท่าบอเรื่องอ้อสื่อรบบางแวนบอแวนบอหาิ้นพันแวนอแวนนอหาไม่ทาไม่ท้าอ่ท้ตัวใดแม่เอาเซ็นได้ไหมเริือเดิ่เอาเซ็นบสองามบาทกมีเป็นบาทอีกบอกเงินกัเนาะมีบาทเนาะเป็นบาทเป็นสลึงเด่นองเอันีไสใช้บาทหนึ่ง เออนี่แนวติดวะนี่อันนี้จะกบาททุกคนอันนี้มันยังหมด่บาทสองบาทไปดอกกระปน้ำลูกวน้ำลูกด้กันกเท่า่นี่ฮะสองหก่เขาเบิงแรลิสองสองหกจุดสประมาณสามประมาณสามเงี่ยสามบาทสามบาทตาตาสมุดวะให้เลือกน้องใส่เมางได เคยจะใสซคนเป็นคนเวียดแล้วเอาขอไปไหนมั้งเขาเรียนเอางใช้เงินเนาะโอ้ยะเปออกก็ใส่แม่อาขอไปไหนม้งเมื่อคืนเมเคยใส่เอาขอไปไหนเอาสไปไหนเขอไปไหนสมิป่ะเออให้เห็นหน่ยหนึ่งปนั่นะพันหาตอวได้หกเจ็ดแสนถนาเอาเฝ้าถอดเขื่อน่นแน่นดะต่อตถอดใส่เบื้องต่อต เสียเพิงแงหูดีเาคำมาเสียแงมันจะกยินจะพ้องเลยนะเสียเพิงอ๋อคือแดงเพิ่งเกษีตะเคนใช่เงินจะคอยไม่แต่ได้บ้าเนาะไม่แด็เนะเป็นคนไร้เออแบงเน่ยเจ้าัวยิ่งพัาแม่ไหเยิงะชื่อใหญ่เน่ จำเป็นเ่กินคนลวกันอือนะพี่มันนีคำสมมติใะรใส่เออไห้กันไปใสะเดเงิมาจะเป็นสีคำอันนี้อำนี้ก็ใช้คำลายปนนะเอาเลยได้นี่ใส่นี่ย่ะเขายากยินป่ะเอาเลยได้คันใส่เนี่เออเอารถนะอืมปาต่อ ได้เอาแคนเซิลขึ้นมั้ยกะขักเยอะคุณคุณเอาแคนเสือขึ้นเด้นี่ทำนันลอยมาทำนันลอยมาวิศว์สองมาเลยเันนี้เหลืองานเนาะอ่ะพ่อจะไหนใส่เลยนาะมาใส่บริการไดเด้อนี่เนาะห้านเฬิกาห้บริการด่วนฝากถอนโอนนี่เนาะเริ่มต้นเท่าไรพี่มิกแฉกเปลี่ยนเงินตา เลิ่มต้นสิบาทสิบาทขาฝากสบายดีโดยกาแฟกามาโดยไต่ยังไงเออคนที่หายนี่แม่มงที่หายมึงมีอย่างนัามันคิวหอนเอาแล้มีขวดอยู่ ลากันนะแม่ขอดีเมื่อเอนมันจะมีบอลมีบอลไปบอลมาหากันเจ้าว่าโอ้ยเว้าท่องทรบกับผลิตดับประเทศอย่คนไหยเยอยฮอเอ้าฮอย้อยขี้อย เออไห้เลนาะกยูตล่ากันเลยไห้เนนาโอ้ยไฟตึงเราเจอกันเราทะลาะกันไปเจอกันเราก็กินกันเนาะบนหางกันแล้วแบบนี้อ้าวมือไมาลิดตึงแม่ตมาแล้วมือมาแล้วมลือพอม

แล้วไอ้บห uh, ้ฮบลโงลัลโหอฮนลโหลฮลหฮัลาหลฮัลโล่าลโหลหัหลฮัาโหลฮหัลโหหลยลโฮหห ถูกซื้อ้าให้หายใจไดคำเหตุกันเป็นไฮไลท์ได้หายใได้คำไปเมื่อนะหลดอยู่ไกลผูอยู่นี่แหละลูกชีชีาคคมา,คคมาเอาเออสิบเอชดเนิค่ะสิบเอ็ดซบริตา โลเท่าไร่เสได้ขายแปดสิบนี่มันซุกได้ขายเลยกุกกุกสี่อเจดสี่สิบแปเดี๋ยม่ได้รูจีสพนาเนี่ยสองสิแปดเยเนื้องามไปเจาะดุลกนเนื้องามโบงามเราเปลี่ยนหม่ใหม่เรีมือปอกเองเรย้เราปอกให้เลย จีงให้ก็ได้บอกไอจีงให้แล้วเจ้ามือเจ้าแกเอามัมาเจ็บมือเอ้ยเมื่อนี้ก็พากันมาหนมารอมาวัดมาวัดอยู่นี่นะในวางวัดป้งไก่นิวัดโพยังก่อนแล่ดิแแซ่บเรียนอเป็นมะอยจจะเเป็นยังทุเรียนคือมีน้ำ ผมมาน้จงจากปีเหรอผมสออนอยู่ในหันตู้สี่หัาปีออนี่เลยทุกคนมารอตลาดหอนป่นี่คือทุเรียนมอนมูนเอาไปมูนได้ปะมูนได้ถ้าจะโปเจ็บ ก็แม่เหนะรเนาะถูเลียงแม่เลยเจ้าจิ๋ใส่มือเลยไม่ต้องใช้สุดมือเนาะมือเหเจ้ามุนเมื่อไรจะว่าวลายมันหักบลึงเห้เนาะเาสุสมือบทนานนี่แหละเือกกินตะหุงเลยขัน่นือ ไทยผมนำชาวผมยาบอนงซเอ้ยงานแล้วโอ้ยเมื่อนรเราก็ถ่ายเขาอยู่ห้างขอยู่นอกเเนาะจะมาาโลดมาซิถอยไกองแสนแปดขอบใจเด้อขอบใจไปไป

บอได้ลุ้นเดียว่าให้ขายบ่ถือฮะเอฟซีมัเซีบรว่ามันตลกเก่งนะตลกเก่ง เด้อกระถางเด้อเจารถมาจอดน้ันนกไหมห่เลยโอยก็บไดาไก่นะเนี่้เวียนกันยังหูหทยเทเลียนก็เ,เ <c oughs> ขาขยอกสิเขาผูเขาเดียวเรือกเขายอกสิสิวาเวียรเขาเออจเลยไทยเทเลียน่าจ้ะ เหยดกระเบิงอีกนะตรงคะแนนเออพอแพงดอกแงมหนึ่งกะห้าสิบพันห้าสิบพันห้าสิบพันเงินมีหาแงมมีแต่กำไรยุบหาแงม แะไรทุกคนเขาไปหาอาลิปกินี่อเนะอาะอลิปขี้ไห้กับชาวอลิปตาตา,ตาตีอา้าวงงเลยสมองเนี่ยเบอร์แห่งเลยว่ายังบอกนี่ก็คือก้านเขาไปหาอันเยีียมอลิปแบบบอลีบอกนะทุกคน <S <S เขาไปแลลวเพิ่นกระเวาจากวักกระเปายัางเพิ่นจกักะเปายัางก้านกินหอดอะไรเบรดึงมาแลนอนองสชเมือาา่อพ่าให้น้ำมอนี่ก็ให้น้ำอีกมาอยู่น้ำกันเพืพ่นพกัน นี่แะละทุกคนตลาดนี่เป็นตลาดอันเซโนเนาะตลาดใหญ่เลยแหละเนาะว่าเอาให้เต้นงปิดคลิปไปหนกว่า <S <S นี่อะไรทุกคนมน,นี้มาวัดแม่ชวนมากก็เลยมาลยแล้วก็เหตุคลิปไว้อลิศเลยซะ่อลิศซา,าตตีพกระทำหาผลมาอยู่นี่แหละผลมาอยู่ห่านั้นว่าที่สามีเออเพราะว่า่นมาทดสอบงาน บายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าเนาะนี่แหละโอกหักกันเป็นแถบมีฟัวแล้วจ้ะแม่เข้ามาแล้วอ้ไรไลท์ไทม์เลยไอช่างเนี่ยฮะซื้อมาเกี้ยงไว้ให้เพื่อนมันบีบให้คุณพ่อเจ้าอันนี้เออบีบมะนาวใส่จะไปซื้อมาฝาอีป้าได้ไหมคะโอ้ยหยุดโดนเฮนเทาวบลูดเปิ่ดผลิตภัณฑข้าวัดได้บุคคลผลิตภัณอะไรตลาดได้บ่ฝาจาน ใช่เรามารอชิมมะนาอันนไหนคะแม่อ kind ย of ู่ดงเฮนน้องไหมกระหล่ำเขียวเนี่ยอาจารย์่ลิตป่าปลุกไพสุไปษิตไอ้เพิ่์นมีแม่ได้เพิ่์นละดีเลยลูกคือชาเฮาคือเจเพิ่์นสมมุติว่าเฮาอยู่ป่าคือการฮาก็ต้องไม่มีเตรียมพร้อมไวม่ไปคลิปเลยแม่ไปคลิปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายขอบใจเด้อกลับบ้านเลยกลับบ้านเหรเด้อ ายบายนะมีบายตะดุนเลยจนมาสองโมงเราไปจักเบิงก่อนห้าสิบสองโมงงได้บายได้ไยบายสันเอาไ่ค